เปิดประวัติกันต์กันตถาวร สวัสดีครับ วันนี้แอดมีส่วนลดพิเศษนะครับมาให้เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาที่กำลังจะซื้อรถเทสลาคันใหม่ แอดมีส่วนลด 1,000 เหรียญเมื่อซื้อผ่านลิงก์ที่ด้านล่างเพียง 10 คันแรกเท่านั้นนะครับ โอกาสพิเศษนี้รีบคลิกเลยนะฮะ กันต์กันตถาวรนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2528 นะครับมีชื่อเล่นว่าฟลุกเป็นนักแสดงนายแบบดีเจพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีน กันเป็นบุตรของคุณพ่อมงคล และคุณแม่วันเพ็ญกันตถาวร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดา นิจจานุเคราะห์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี2นะครับสายศิลป์คำนวณ และระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการบัญชี กันเคยเป็นหนุ่มป๊อปดาวอง ซึ่งเป็นสถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่ง ประจำปี 2023 คู่กับรถเมล์คนึงนิด จากนั้นก็เข้าสู่วงการบันเทิงนะครับจากการถ่ายแบบเดินแบบและถ่ายภาพนิ่งนะฮะและยังมีผลงานโฆษณาและแสดงมิวสิกวิดีโอมากมาย รวมถึงการเป็นดี